เกมการบวก ผลลัพธ์ไม่เกิน 10 เลือกผลบวกที่ถูกต้องภายในเวลา 10 วินาทีค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ข้อ 1 1 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่กอไก่ 3 ขอไข่ 5 คอควาย 8 เริ่ม หมดเวลาเฉลย 3 ค่ะ ข้อ 2 2 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่กอไก่ 3 ขอไข่ 5 คอควาย 8 เริ่มค่ะ หมดเวลาเฉลย ขอไข่ 5 ค่ะ ข้อ 3 4 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่กอไก่ 3 ขอไข่ 7 คอควาย 8 เริ่มค่ะ หมดเวลาเฉลย ขอไข่ 7 ค่ะ ข้อ 4 5 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่กอไก่ 3 ขอไข่ 5 คอควาย 8 เริ่มค่ะ หมดเวลาเฉลย คอควาย 8 ค่ะ ข้อ 5 6 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่กอไก่ 9 ขอไข่ 6 คอควาย 4 เริ่มค่ะ หมดเวลาเฉลยกอไก่ 9 ค่ะ ข้อ 6 3 บวก 6 เท่ากับเท่าไหร่กอไก่ 4 ขอไข่ 6 คอควาย 9 เริ่มค่ะ หมดเวลา เฉลย คอควาย 9 ค่ะ ข้อ 7 2บวก5เท่ากับเท่าไหร่ กอไก่ 3 ขอไข่ 7 คอควาย 8 เริ่มค่ะ หมดเวลา เฉลย ขอไข่ 7 ค่ะ ข้อ 8 1บวก6เท่ากับเท่าไหร่ กอไก่ 3 ขอไข่ 7 คอควาย 8 เริ่มค่ะ หมดเวลา เฉลย ขอไข่ 7 ค่ะ ข้อ 9 7บวก3เท่ากับเท่าไหร่ กอไก่ 8 ขอไข่ 9 คอควาย 10 เริ่มค่ะ หมดเวลา เฉลย คอควาย 10 ค่ะ ข้อ 10 9บวก0เท่ากับเท่าไหร่ กอไก่ 0 ขอไข่ 9 คอควาย 10 เริ่มค่ะ หมดเวลา เฉลย ขอไข่ 9 ค่ะ จบเกมกันแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชม มาเล่นเกมกันใหม่ที่ช่องครูตู่ math ค่ะ สวัสดีค่ะ